ยังไงก็ได้อยู่แล้วนี่ไง damage skill คองเป็นไงล่ะครับ damage ทีนึงเนี่ยเกือบหมดหลอดกันเลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้วปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้วตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVIP ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ 1 เท่าแต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง 3 เท่ากันเลยแพ็ค MVIP แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 7 ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวของอาคิกันสำหรับ Ranger ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆและมีหลายๆคนเนี่ยอยากจะปั้น Ranger ตัวนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีคำตอบให้ละกันสำหรับเจ้าตัวของอาคิเนี่ยหลังจากที่ผมได้ทำการทดสอบแล้วก็เอาลองมาเล่นดูเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้ใช้งานค่อนข้างที่ดีมากๆถึงแม้ว่าจะเป็นคู่รองเนี่ยใครที่อยากจะปั้นเนี่ยผมก็ยังเชียร์ให้ปั้นอยู่เลยเรนเจอร์ตัวนี้จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันสำหรับชื่อจริงของเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยชื่อว่านักล่าปีศาจอาคินั่นเองเป็นเรนเจอร์ธาตุไฟสายไหวพริบและค่า status ของเขาเนี่ยให้มาโหดมากๆก็คือพลังเวทโจมตีเนี่ยเดิมให้มาอยู่ที่2,500,000กันเลยและค่าพลังชีวิตของเขาเนี่ยให้มาอยู่ที่5,500,000ถือว่าเยอะมากๆส่วนจุดยืนของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยืนไกลมากแต่จุดยืน330จุดเนี่ยมันก็ถือว่าพอใช้งานได้ในระดับหนึ่งแล้วซึ่งเรนเจอร์หลายตัวเนี่ย skill มันมักจะกว้างอยู่ที่300จุดถ้าไม่มีการข้ามมันจะกว้างประมาณนี้เรนเจอร์ตัวนี้ถือว่าหลบ skill จากตำแหน่งยืนได้เลยและถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ มากๆในเดือนนี้ ส่วน cooldown skill ของเขาเนี่ย cooldown จะมีความพิเศษที่ skill 2 ของเขาก็คือ cooldown อยู่ที่ 7 วินาทีนั่นเอง เรื่องแร่ธาตุหมดห่วงเลยเพราะ Ranger ตัวนี้ใช้แร่น้อยมากๆเรามาดูกันที่ skill ของเขากันหน่อยละกันว่าตัวนี้ skill เป็นยังไงสำหรับ skill ที่ 1 ของอาคิจะเป็นแอปเปิลเยี่ยมไข่ก็คือ skill นี้จะเป็นการยกเลิกผล buff ด้านลบของพรรคพวก สะท้อนความเสียหายทางกายภาพ 150% แล้วก็ทางเวทเนี่ยอีก 150% นั่นเอง ซึ่งความสามารถนี้เนี่ย buff ครอบคลุมมากๆ และ buff ค่อนข้างที่เร็วเลย ใครที่อยากจะได้ Ranger ตัวล้าง buff เทพๆเนี่ยตัวนี้คือตอบโจทย์อีกหนึ่งตัวเลย และที่เป็นไฮไลท์ของ Ranger ตัวนี้ก็คือ skill ที่ 2 นั่นเอง ซึ่ง skill นี้ชื่อว่าคอง skill นี้จะเป็นการยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูทำให้ศัตรูชะงัก 4 วินาที และก็สร้างความเสียหาย 4,000% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ ซึ่ง skill นี้เอาง่ายๆคือเป็น damage stun ถ้าใครที่นึกภาพไม่ออกเนี่ยก็จะพอๆกับเจ้าตัวของชิองกับเมกุมินกันเลย บอกได้เลยว่าตัวนี้ปั่นป่วนมากๆ และ damage เนี่ยถึงขั้นที่แบบแรงเวอร์จริงๆสำหรับ Ranger ตัวนี้ ถามว่ามีการข้ามไหม เดี๋ยวเราไปทดสอบกันให้ดูเลยละกัน ซึ่งความสามารถที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งก็คือเพิ่มแร่ 300 หน่วยนั่นเอง ถามว่าเอามาใช้ได้ไหมก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลย สามารถสร้างความปั่นป่วนให้กับทีมฝั่งตรงข้ามได้ แต่ไม่ถึงขั้นเลวร้าย ก็ถือว่าอยู่ในระดับมือใหม่และการใครที่ได้ไปเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลย ส่วนมือใหม่เนี่ยได้ไปยังไงก็คุ้มเพราะว่าตัวนี้เป็น damage ธาตุไฟนั่นเอง ซึ่งความสามารถ 9 ดาวที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ด้วยกัน 2 ความสามารถ ก็คือความสามารถในการฟื้นพลังกับความสามารถในการพีชีพ 2 นั่นเอง ซึ่งความสามารถต่อต้าน item ตัวนี้ผมจะไม่ค่อยแนะนำเนื่องจากว่าตัวนี้ไม่มี buff โล่หรือ buff heal เลือด ผมก็เลยไม่แนะนำความสามารถนี้ให้กับมือใหม่แล้วก็ผู้เล่นหลายๆคนนั่นเอง ที่ผมจะแนะนำเนี่ยอันดับ 1 จะเป็นพีชีพ 2 เพราะว่าถ้าหาก Ranger ตัวนี้ตายปุ๊บจะสุ่มทำให้ Ranger ฝั่งตรงข้ามตายไปด้วยนั่นเอง ส่วนใครที่ไม่ได้ความสามารถพีชีพ2เนี่ยจะเลือกเป็นฟื้นพลังก็ได้ ถ้า Ranger ตัวนี้เข้าข่ายพ่ายแพ้ ก็จะฟื้นมาด้วยพลังชีวิต 70%นั่นเอง ถือว่าดีมากๆสำหรับ Ranger ตัวนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ damage skill กันหน่อยละกันว่า damage ของเจ้าตัวของอาคีเนี่ยมันสามารถล้ม mini boss ได้หรือเปล่า ซึ่งด่านที่เราจะมาทดสอบกันในวันนี้ก็คือด่านที่ 396 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเจ้าตัวของอาคิเนี่ยใส่เกียร์ขนาดนี้แล้ว damage มันจะหนักหรือเปล่า เดี๋ยวก็มาดูกันเลยละกัน เราจะมาดูกันที่เจ้าตัวของ mini boss ด่านนกกันเลยว่าด่านนี้เนี่ยบอสนกมันจะรับ damage เจ้าตัวของอาคิกี่ดอกร่วงกัน ผมคิดไว้น่ะน่าจะประมาณ1ทีเกือบร่วง ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า การโจมตีปกติของอาคิเนี่ยจะเป็นการฟาดฟันดาบเข้าไปนั่นเอง ถือว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลย ส่วนการหลบ skill เนี่ยยังไงก็ได้อยู่แล้วนี่ไง damage skill คองเป็นไงล่ะครับ damage ทีนึงเนี่ยเกือบหมดหลอดกันเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าแรงมากๆนี่ปั้งโอ้โห ผมว่าตัวนี้เนี่ยยังไงก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะปั้นมาเล่นแน่นอนผมการันตีเลยเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยอลังการมากๆนี่ skill ในการ buff จะเป็นการปอกแอปเปิลแล้วก็ buff ขึ้นหัวเนี่ยเร็วมากๆและก็ damage ปั้งนี่ไงเป็นไงล่ะถือว่าค่อนข้างที่ลึกมากๆเลยเดี๋ยวเราไปทดสอบกันอีกสักครั้งหนึ่งละกันว่า damage เนี่ยจะเป็นยังไงกันแน่เดี๋ยวเรามา test กันที่รอบที่2ละกันว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งรอบนี้ผมจะรอให้บอสนกเนี่ยเดินมาถึงหน้าป้อมของผมก่อนละกันเพราะว่าผมอยากจะดู skill แบบเต็มที่ด้วยว่า skill ของเขาเนี่ยจะมีการข้ามหรือเปล่าหรือว่าจะกว้างเพียงแค่300กว่าจุดเดี๋ยวเราก็มาลองทดสอบกันดูเลยละกันอาคีปอกแอปเปิลแล้วนี่ skill buff จะเป็นการปอกแอปเปิลแบบนี้คองเป็นไงล่ะครับโอ้โหเต็มจอดีขนาดนี้ไม่เปิดไม่ได้แล้วแหละสำหรับโคลาโบในรอบนี้สำหรับ damage คองของเขาเนี่ยถือว่าแรงมากๆเลยนี่โอ้โหคือเป็นอีกตัวหนึ่งที่สุดมากๆสำหรับเจ้าตัวของอาคีเนี่ยเดี๋ยวไปลองทดสอบกันเรื่องของความกว้าง skill กันหน่อยละกันว่าตัวนี้ความกว้าง skill จะเป็นยังไงเดี๋ยวทดสอบกันที่ด่าน407ละกันมาดูกันซิว่ารอบนี้เนี่ย damage skill ของเจ้าคองเนี่ยมันจะกว้างและมันจะลึกขนาดไหนกันเดี๋ยวผมจะรอให้ mini boss เนี่ยเดินมาประชิดหน้าป้อมของผมก่อนแล้วก็มารอดูกันเลยว่าเจ้าตัวของอาคีเนี่ย damage คองของเขาจะลึกขนาดไหนกันนี่การโจมตีปกติของเขาถือว่าไม่ได้แย่เลยแต่ว่าความเปราะบางเนี่ยค่อนข้างที่สูงนี่คองเป็นไงล่ะโอ้โหข้ามลึกซะด้วยแบบนี้ ผมว่าตัวนี้เนี่ยยังไงก็น่าจะมีคนนำมาเล่นแน่นอนแต่ติดปัญหาอย่างเดียวคือ combo ความสามารถของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนักแต่เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยถ้า Ranger ตัวไหนที่ damage skill มันใช้งานดีอยู่แล้วเนี่ยถ้ามันจะเก่งมันก็เก่งแน่นอนแหละนี่อย่างที่เจ้าตัวของอาคิได้ใช้ skill ไปเลยก็คือข้ามแน่นอนครับแบบนี้ถึงหลายๆคนจะบอกว่ามันเป็นการข้ามที่แบบมี Ranger มันมายืนค้ำให้มันอาจจะไม่ข้ามจริงก็ได้แต่เท่าที่ผมทดสอบเนี่ยยังไงแบบนี้ก็มีข้ามแน่นอนเพราะว่าส่วนน้อยมากๆเนี่ยที่ Ranger ที่โดนประชิดป้อมเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะไม่ข้ามแต่ว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนี่ก็มีการข้ามให้เห็นเหมือนกันนี่ไงเป็นไงล่ะครับลึกซะด้วยสำหรับ Ranger ตัวนี้ผมว่า damage skill ตรงนี้เนี่ยมีให้เห็นต่ำๆคือ500จุดแน่นอนใครที่มีเกียร์ดีๆเนี่ยผมแนะนำให้ไปลองเล่นกันเลยซึ่งตัวนี้ ปั้นได้เลยคือผมเนี่ยไม่มีข้อยกเว้นอะไรเลยคือใครที่เปิดได้ปั้นได้เลยเพราะเป็น damage ธาตุไฟที่เก่งมากๆสำหรับเจ้าตัวของอาคินี่ เป็นไงล่ะครับ skill คองโอ้โหกัดทีมีหอนอะสำหรับ Ranger ตัวนี้คือแรงจริงๆนี่พอแบบกลุ่มหลังหายหมดก็จะเริ่มตีกลุ่มหน้าเป็นไงล่ะครับเจ้าตัวของอาคิเอาละเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันที่โหมด PVP กันหน่อยละกันว่า PVP เนี่ยตัวนี้มันจะเก่งมันจะตึงขนาดไหนกันซึ่งลีกที่เราจะทดสอบกันในวันนี้เนี่ยก็อยู่กันที่ลีกเงินหนึ่งนั่นเองเรามาดูกันเลยว่าเกมแรกเราจะสู้ได้หรือเปล่า นี่เรามาเจอคู่อลิอย่างชิองด้วย ซึ่งชิองเนี่ยก็เป็น damage ทะลุ stun เหมือนกัน แต่ว่าเรื่อง damage ของชิองเนี่ยจะเหนือกว่าเจ้าตัวของอาคิ เราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงสำหรับเกมนี้ ผมจะไม่เอาตัวกันบินไป ผมจะเอาเป็นทีมนี้ละกัน เรามาดูกันเลยว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าสำหรับทีมนี้ ผมคิดว่าไม่น่าจะจบป้อมเราได้ไหมสำหรับทีมฝั่งตรงข้าม เรามาดูกันเลยว่าอาคิเนี่ยจะสามารถแบกได้หรือเปล่า เป็นไงล่ะครับ คองไปทีเดียวคือ stun ยิกๆเลย stun ในที่นี้เนี่ยน่าจะมาจากเจ้าตัวของกินโทคิกับเจ้าตัวของ คองตัวเดียวนั่นแหละ ก็คืออาคิตัวเดียวนั่นแหละ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่น่าจะมีตัวไหนที่ stun ให้ทีมได้แล้วแหละ นี่เป็นไงล่ะครับ skill คองคือกัดทีนึงคือไปเกิดหมดเลยอะตอนนี้เราต้องโฟกัสหน้าบ้านของเราด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราโดนเคกป้อมใกล้จะจบป้อมเราแล้ว ถึงแม้ว่าทีมเขาจะมี barrier ทักษะก็ตาม แต่ผมคิดว่าเราน่าจะพอยื้อได้ น่าจะพอยื้อได้ไหมเกมนี้ รู้งี้น่าจะเอาตัวแบบ ตัวพวกกันบินมาด้วย ผมว่าถ้าเอากันบินมาด้วยเนี่ยยังไงก็ไหวแน่นอนแหละ แต่ว่าดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยมีสิทธิ์ที่เราจะแพ้สูงมากๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะแพ้ได้ทันทีอะโอ้โห โลสมบูรณ์แบบเล่นผมแล้วไงอะกัดจังบินไก่เรียบร้อยเลย ไม่น่าประมาทเลยสำหรับเกมแรก แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยเจ้าทงอาคีเนี่ยถือว่ามีแววมากๆอ่ะเรามาดูกันที่เกมต่อไปแล้วกัน เกมถัดไปเนี่ยเรามาเจอกับทีมนี้ผมว่าน่าจะหวานเจี๊ยบเลยแหละมาเรามาดูกันที่รูปเกมนี้แล้วกันว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่า ผมคิดว่าอาคีเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามก็ได้ในเดือนนี้ แต่ว่าเท่าที่ผมไปลองเล่นมาเนี่ยตัวนี้มันมีข้อดีเยอะมากๆ ก็คือมันมีทั้ง damage บวกกับ stun ด้วย ซึ่งนานๆทีเนี่ยตัวคู่รองมันจะทำมาแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้มีมาบ่อยด้วยสำหรับ damage ทะลุ stun แบบนี้เนี่ย ผมก็เลยมองว่าในเดือนนี้เป็นอีกรอบหนึ่งเลยที่ตัวคู่รองเนี่ยมันเก่งมากๆ ทัดเทียมพอๆกับคู่เก่งได้เลย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเจ้าตัวของอาคีเนี่ยเป็นตัว damage ที่แบกทีมได้แบบระยะยาวเลย ถึงแม้ว่า combo ของเขาเนี่ยจะไม่ใช่ combo ที่แบบหวาหมาหอนอย่างเช่น combo หยุด 5 กับเพิ่มแร่พันแต่ว่าตัวนี้เนี่ย มันก็ยังมีข้อดีในส่วนของที่ว่ามันมี combo เพิ่มแร่300 ให้อยู่ ถึงแม้ว่าจะเพิ่มแร่น้อย แต่พอเอาไปเล่นเป็นทีมเนี่ยตัวนี้ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆ ในส่วนของการ stun ก็ดี หรือจะเป็นในเรื่อง damage ก็ดี ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย ใครที่คิดเห็นยังไงกับเรนเจอร์ตัวนี้ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ด้านล่างคลิปนี้แล้วกัน ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยน่าหยิบมาเล่นมากๆ ใครที่มีเกียร์อัพเกรดธาตุอย่างเช่น ID นี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตอบโจทย์จริงๆอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กัน ส่วนใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำว่าไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 7 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษ หรือว่าอยากจะได้แพ็กเกจไหนก็อย่าลืมไปจัดกันได้ที่ร้านเจนามค้า Top Up Center ได้เลย หรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป LD Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวัน หรือว่าแพ็กเกจรายเดือนในราคาสุดคุ้ม ก็สามารถไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจนามค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิป แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ